เลยเพราะว่าตอนนี้จะติดปัญหากันหมดเลยเนาะ LINE ปิดปรับปรุงนิดนึงนะคะ LINE Official ปิดปรับปรุงนะแม่ตอนนี้จะไม่สามารถเข้าไปตอบแชทลูกค้าได้เลย นะคะ อันนี้602มา ขอดูใกล้ๆนิดนึงแอดพิงนี่อ่ะแม่สเวตเตอร์ฮูดหญิงค่ะสเวตเตอร์ฮูดหญิง ฮูดหญิงต่างกับฮูดธรรมดายังไงฮูดหญิงมันจะติดตัวบางเยอะกว่าค่ะพี่นะคะมันจะเป็น feel เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยผ้าเกล็ดปลาเห็นไหม ไม่ได้หนาไม่ได้หนักมากๆลูกค้า
โคค่ะ
แต่ว่ามีแบรนด์ออกดีนะเห็นไหมเนี่ย Uniqlo พวก Uniqlo กัน UV รอรุ่นนี้เยอะมากลูกค้ารุ่นนี้งานจะออกดีเนี่ยของ GU ค่ะนะคะลูกค้าผ้าเกล็ดปลาโอ้ยแชมเปี้ยนนิปปอนเนี่ยสวย เบอร์เนี้ยลูกค้าเอาไปขายถูกๆได้นะ ซักใหม่อบใหม่ลูกค้าขายตัวละ100นี่ Converse นะ Converse All Star ค่ะแบรนด์ออกประหนึ่งเกรด A เกรดแบบรวมชายหญิงเลย
แอดพอคู่เลยไนกี้
นะคะอุ้ยไนกี้อุ้ยแม่นี่เห็นไหม ลูกค้าแต่มันจะเป็นสไตล์สาวๆนิดนึงนะคะลูกค้าไซส์ด้วยไซส์ด้วยอกด้วยแบบทรงนะคะลูกค้าจ๋า
ดิสนีย์
แต่ถ้าใครขายตลาดวัยรุ่นเล่นได้แม่เอาไปปล่อยตัวละ99ตัวละ100สบายค่ะสบายเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่เห็นแบรนด์ออกเยอะๆอย่างนี้
โต3,900ค่ะ
โปรโมชั่นลูกละ 3,900 บาทค่ะพี่100 กิโลนะ100 กิโลนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกัน UV เห็นไหมงานกัน UV นี่กัน UV ยูนี้ค่ะมันออกเบอร์นี้พี่มากน้อยก็อาจจะต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงเนาะแม่เนาะ บางลูกก็ติดแบบฉ่ำเลย นะคะลูกค้า 3,900 ส่งฟรีทุกออเดอร์เหมือนเดิมวันนี้วันสุดท้ายนะวันนี้วันสุดท้ายลูกค้าใส่เป็นแบบว่าเสื้อคลุมกันแดด
เกาหลี
เสื้อกันหนาวได้เลยอ่ะอันนี้ของ Adidas ค่ะ นะคะอุ้ยตัวนี้ข้างหลังสวย นี่ น้องเซนเดี๋ยวขึ้นรหัสให้เลยแม่
ค่ะ
Nike Adidas Uniqlo GU แบรนด์มีออกอันนี้กระสอบญี่ปุ่นนะคะสีสันอาจจะไม่ฉูดฉาดมาก นะคะสีสันไม่ค่อยฉูดฉาดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นโทนตุ่นๆโทนมินิมอลนะคะ clean clean อันนี้ของญี่ปุ่นด้วย
ยูนิโคค่ะ
Uniqlo ค่ะสวมหัวผ่าหน้ารวมเลยให้อยู่ประมาณ200 250 ตัวประมาณนี้นะคะ จะค่อนข้างผ้าไม่หนานะคะลูกค้าย้ำอีกรอบว่าผ้าไม่หนานะเนี่ยเพราะมันออกแบบสไตล์กัน UV ของยูนี้อ่ะพี่ ค่อนข้างเยอะนะ เยอะเลยสี่พื้นประมาณหนึ่ง ใครที่เป็นตลาดงานญี่ปุ่นอยู่แล้วอะงานลุ้นวินเทจงานลุ้นแบบเอาผ้าดีๆนะคะลูกค้ายิ่งน่าเล่นน้ำมันถูกที่ สำหรับคนแบบเน้นขายไวอะเบอร์นี้นะขายดีใครจะเอารีวิวสอเสือ02ค่ะหรือแม่
ถูกมาก
F ก้อนใหม่ ก็ได้นะคะ 3,900 บาทส่งฟรีทุกออเดอร์เลย เฉพาะคนที่โอนให้หนูวันนี้นะบางคน F แล้วไม่ได้โอนให้หนูภายในวันนี้แม่ไม่ได้โปรนะ
สวยอ่ะไอ้พลอย
แม่ไม่ได้โปรส่งฟรีนะอุ้ยนี่สวยจังเลย อุ้ยอันนี้มันเป็นแบบ ปักการ์ตูน ลูกค้ารีวิวสอเสือ02ค่ะส่วนลูกใหม่สอเสือ03นะคะ ลูกใหม่สอเสือ03นะอุ้ยมีติด แม่มีติดคอกลมมานิดนึง
อุ้ย
น่าจะเป็นพวกการ์ตูนอนิเมะ
นี่จ้าแบรนด์
อันนี้ของ Body Glove อุ้ยไม่ได้ยินแบรนด์นานมากเลยอะ Body Glove สอเสือ03ก้อนใหม่ F มาได้เลยลูกค้าสเวตเตอร์ตอนนี้ก็เริ่มมาถามกันเยอะแล้วนะลูกค้าหาถามกันเยอะแล้ว
นี่แอลิซึมกันยูว
กัน UV มาอีกแล้วเห็นไหม
ี
กัน UV มาอีกแล้วอุ้ยนี่ผ้าดีมากเลยอันนี้ผ้าแบบนุ่มๆเหมือนผ้าสำลี
เนี่ยคล้ายๆตัวที่ใส่ อี
คล้ายๆตัวพิงใส่โดนมาเท่าไหร่ล่ะ
990
แม่ถามว่ามีเปื้อนเลอะอย่างเงี้ยมีนะเปื้อนเลอะเหลืองต้องซักซ่อมอย่างเงี้ยมีปกติเลยนะคะปกติเลยแม่แช่น้ำยาซักได้เลยนะคะรวมๆแล้วเบอร์เนี้ยมันถูก ลูกค้าเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่ถูกที่สุดเลยพี่
รีวิวโซเอา
รีวิวขายแล้วค่ะ ลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยมีเปื้อนเลอะ มีเปื้อนเลอะบ้าง แช่น้ำยาซักได้แม่ของยูนินะคะ ขอนิดนึงอุ้ยนี่ของไนกี้ ซิปหน้า มันจะเหมือน feel กีฬาเลยเนาะ feel กีฬา feel กัน UV แม่100 กิโลแม่กัน UV อีกแล้ว100 โลนะ 3,900 จากปกติ 4,900 นะคะ นะแม่วันนี้ลดราคาอยู่แล้วก็แถมส่งฟรีให้ด้วยใครจะเอาพิมพ์สอเสือ03ได้เลยก้อนใหม่ นะคะก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยนะลูกค้า เนี่ยสีแบบ minimal minimal เลยประมาณกี่ตัวตีให้ประมาณ200ถึง250ค่ะ200ถึง250ค่ะตัวเอง นะคะเนี่ย ประมาณนี้ นี่นะ
กันยูวีออกเยอะนะแอดฟอยลูกนี้
อุ้ยอันนี้ ลูกนี้กัน UV ออกเยอะเหมือนกันนะ ออกหลายตัวให้เห็นอยู่นะ มันจะมีทั้งแบบที่เป็นผ้านิ่มแล้วก็เป็นผ้าแบบเหมือนอ๋ออย่างนี้จะเรียกผ้านิ่ม UV ผ้านิ่มแล้วก็ UV ที่ไม่เป็นเหมือนผ้าธรรมดา
จ้า
นะคะ
เปลี่ยนมือ
มีแขนสั้นนิดนึงโอ้ยแฟชั่นเวอร์
ไม่ว่างแต่ก็สั่งมาว่า
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่ อันนี้ก็เป็น feel กัน UV เหมือนกันแต่มันจะไม่ใช่สไตล์ผ้านิ่ม นะคะ ลูกค้า Uniqlo ค่ะ แม่โคตรดี ใครจะเอาพิมพ์สอเสือ03เลยพี่ลูกใหม่สเวตเตอร์วันนี้ส่งฟรีนะ
แต่ไปทำ ad ก่อนก็ได้ รายการเดี๋ยวสรุปให้
วันนี้ส่งฟรีนะโอ้นี่จ้ะ
ใช่ใช่แต่พี่เดี๋ยวพี่ส่งตารางอันนั้นให้ปะล่ะตารางสีเขียว
นี่ค่ะ แชมป์นะ
แต่มันรายการไม่ครบต้อง
แชมเปี้ยน
เพิ่มรหัส
นี่ โอ้โห สวย
พี่ไม่รู้ว่ารหัสใหม่ที่เข้ามาเขาจะเอาเป็น UX อะไรไง
แม่ ป้าเก็บนะ ใครจะเอาลูกใหม่รีบไปเลยสอเสือ03แม่ ตอนที่เราเหลือเวลากันอีกไม่เยอะอะลูกค้าไม่อยากให้พลาดโปรส่งฟรีนะคะ ลูกค้าอยากดูเสื้อช่างงานญี่ปุ่น มันจะมีแต่ KWE 108 ละ
ใช่จ้า
เหลือ
นะ
how many บาวเดี๋ยวหนูดูให้ นะคะลูกค้า
สามลูกแต่พลอย
แม่หนูเหลืออยู่ 3ลูก พี่ตุ๊กไปเอาเลยไหม2,900ส่งฟรี พี่ตุ๊กทักแชทเลย เหลืออยู่แค่3ก้อน
J10 หลังบ้านออกดีมากตอนนี้
ฉ่ำแม่ใครจะเอา J10 ฟีดลิง1,900พิมพ์จอจาน10ตอนนี้เลยค่ะ พิมพ์ตอนนี้เลย ระบบดูดให้
ออกดีมาก CW02 ที่แอดพลอยเปิดเมื่อกี้ก็ออกดีนะ
เห็นไหม แม่นี่เหลือแค่128แล้วเห็นไหมต้นไลฟ์หนู141นะ ตอนนี้128แล้วนะพี่นะ มันไปเรื่อยๆเลยนะพี่ ออกเรื่อยๆเลย มีตัวไหนอีก